สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะปอก็จะมาแบ่งปันผลงานการทำกระทงใบตองกาบกล้วยในรูปแบบใหม่สวยงามทำง่ายเหมาะมากๆสำหรับมือใหม่หัดทำกระทงนะคะ ค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์ก็เห็นได้ตามในภาพเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวิธีการทำขั้นตอนต่อไปค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะ ให้เพื่อนๆนำกาบกล้วยแล้วก็ใบตองนะคะ มาตัดให้ได้ตามขนาดที่เราต้องการแบบนี้นะคะ จากนั้น เราก็ จะตัดตรงส่วนของกาบกล้วยด้านในแบบนี้นะคะ ตัดเยื่อด้านในออกให้บางมากที่สุดเพื่อจะได้ง่ายต่อการตัดในส่วนของมุมแหลมค่ะ ตัดเก็บมุมในลักษณะแบบนี้นะคะ วนไปเรื่อยๆเลย ค่ะและเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะนำกรรไกรมาตัดตรงส่วนของมุมด้านปลายทั้งสองฝั่งให้เป็นลักษณะมุมแหลม หรือว่ามุมโค้งแบบไหนตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบกันเลยนะคะ อีกหนึ่งฝั่งก็ตัดในรูปแบบเดียวกัน แล้วก็จัดระยะตรงส่วนของมุมโค้ง แล้วก็มุมแหลมให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามค่ะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ นำใบตองมาเลยนะคะ จากนั้นทาบตรงส่วนของกาบกล้วยเข้าไปด้านบน แล้วก็นำกรรไกรนะคะ ตัดให้ได้ระยะเท่ากับกาบกล้วยค่ะ ตัดเก็บมุมในรูปแบบเดิมวนไปค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปค่ะ นำกาบกล้วยนะคะ วางซ้อนด้านหลัง จัดระยะใบตองให้ได้ตามที่เหมาะสม จากนั้นใช้แม็กเย็บตรงฐานด้านล่างแบบนี้ค่ะเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับการทำกลีบ และขั้นตอนต่อไปเป็นการประกอบตรงส่วนของกลีบเข้าไปค่ะ จัดระยะกลีบแรกให้อยู่กึ่งกลางนะคะ แล้วก็กลีบต่อไปค่ะ เราก็ประดับบนไปเป็นลักษณะวงกลมนะคะ เพื่อนๆจะประกอบตรงส่วนของกลีบบนไปทางด้านซ้าย หรือว่าบนไปทางด้านขวา ตรงนี้ก็แล้วแต่ความถนัดกันเลยนะคะ ประกอบเก็บมุมในรูปแบบนี้ละค่ะ วนไปเรื่อยๆเลย แล้วก็ปาขอเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของจำนวนในการทำกลีบนะคะ ปาจะไม่เน้นว่าจะต้องทำกี่กลีบนะคะ เพราะว่าจะขึ้นอยู่กับขนาดฐานของกระทงที่เพื่อนๆนำมาใช้งานนะคะ ซึ่งฐานกระทงตามในคลิปนะคะ ปาจะใช้ความกว้างอยู่ที่ 6 นิ้ว ความสูง 1 นิ้วครึ่งนะคะ การประกอบตรงส่วนของกลีบใบตองแล้วก็ กลีบก้านกล้วยนะคะ เข้าไปในรูปแบบนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ประกอบแล้วก็เก็บมุมในรูปแบบเดิมวนไปนะคะ จนกว่าจะครบชั้นที่1ค่ะ ประกอบเก็บมุมวนไปเลย ระยะในการตัดใบตองหรือว่าการตัดกาบกล้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนระยะการตัดได้ตามความเหมาะสมนะคะ แล้วก็กลีบสุดท้ายก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการประกอบชั้นที่2โดยการวางสลับช่องนะคะ จัดระยะให้ได้ตามที่เหมาะสมค่ะ ให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางมากที่สุดแบบนี้นะคะ แล้วก็ปักเรียงวนไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าจะเต็มชั้นที่2นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube PPP Channel แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางในการรับชมนะคะ สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ช่องทางเพจ Facebook ชื่อเพจนะคะ ปลา DIY งานฝีมือดอกไม้ใบเตยค่ะ ประกอบเก็บมุมวนไปในรูปแบบเดิมนะคะ ไปเรื่อยๆเลย จนกว่าจะเต็มชั้นที่2นะคะจัดระยะให้ได้ตามที่เหมาะสมค่ะ การตัดกลีบในรูปแบบนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะประกอบง่ายค่ะ ทำง่ายมากๆเลย แล้วก็ในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์ก็ไม่สิ้นเปลืองจนเกินไปค่ะ แล้วก็ชั้นที่2กลีบสุดท้ายนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ และอีกหนึ่งขั้นตอนก็จะเป็นการประกอบตรงส่วนของดอกไม้เข้าไปนะคะ ปักเรียงให้ตรงกึ่งกลางนะคะ มากที่สุดเพื่อความสวยงามของกระทงของเราค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ประกอบตรงส่วนของธูปเทียนได้เลยนะคะ ปักเข้าไปตรงกลางแล้วก็ปิดทับด้วยดอกไม้อีกหนึ่งชั้นเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ